ไปไหมไปไหม
เอาเนี้ยโอเค
ไปเที่ยวกัน
รายการเดียวที่จะพาให้คุณ เที่ยวกิน อินกันได้ทั้งครอบครัว กับสัตว์เลี้ยงแสนรักของคุณ โดยมีน้องชัญญาธรรมดา พิธีกรน่ารักแสนสน และไกด์มีหางของเรา พร้อมจะพาคุณและผองเพื่อนมีหาง ไปร่วมทำกิจกรรมในสถานที่ต่างๆมากมาย ในบรรยากาศสุดชิค ชิลๆ สบายๆ กับรายการ Family มีหาง แล้วพบกันสิงหาคมนี้ทางช่องนาวนะครับ